มาดูกันระดับมืออาชีพกับมือตำบลยังไงอยากยังโอ้โหเกินโว้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยรถเป็นอะไรเนี่ยรถสตาร์ทไม่ดิเหรอพี่โอ้ทำไมไม่ใช้ไดเกียร์ล่ะเก็ฟิสต์สตาร์ทติได้สวัสดีครับวันนี้ผมมาโคยนรถครั้นี่เราจะไปเย่งรถน้องโควิดลูกแรกท่านไปเว้นเออเอาลูกแรกท่านไปเว้นกันนะครับมาดูกันว่าเออจิ๊บิของท่านสู้ผมไม่ได้หรอก เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้กับคันนั้นใครแรงกว่านะครับไปไปดูกันคิดว่าไงเพื่อนว่าอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับเออคือแบบท่านก็สตาร์ทไม่ติดนะนี่ดูของท่าสิทีเดียวท่านทีเดียวโอ้ดูท่านสิเนเน่นโ้ติดแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปเว้นกันครับไปไปไปบอกเลยครับคนเยอะมากครับเพื่อนๆคนเยอะมากเราเว้นกับท่านหน่อยแล้วกัน โอ้ท่านเกินทำอะไรขนาดนั้นนะ่ะ oh, อ้เดินไปไปเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่านรอบนึงไปครับลองรอบเลยกับท่านนะโอ้เล่นเป็นกระโดดเป็นเล่นเล่นเป็นลอยเดินไปท่านบอกให้เรายกล้อนะเดินไปนี่คนเยอะมากนะครับโอ้คนเยอะมากครับท่าน ท่าน,นขับน้องมั่งมือแล้วกับน้องโควิดนะรับไปฮะละงองใส่กันละลองไสกันละท่านมอยมาดูกันแลดับมืออาชีพกับมือตำางมเป็นยังไง เหมือนกันนล้เนี่ยอ้าวขอเพื่ตามมาเลยคือขับได้ไม่รู้กี่เกียร์นะครับแต่ไวมากแบบป่องป่องป่องหมดเลยโอ้ยคอนสแตนไม่ติดหรือเปล่าลูกโตเกินพี่เราไกกับพบี้อแล้วนี่โอ้ lên Bằng nữa, bằng nữa, bằng อะไเนี่ยรถจะตันได้ดีเหรอพี่โอ้โหทำไมไม่ใช้ในเกียร์ว่ะเกียร์พีสจะตันติดได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อวู้โอ้วัยรุ่นเมโซพอติเมียสโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองเ,เล่นทางยาวบ้างนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันทางสัน้นนะครับฝั่งนี้ทางยาเวเราลองทางยาวนะ เฮ้ท่านท่านเจ้าเราเลยท่านเจ้นเาด้วยเราจะเล่นกับท่านไพี่ผมจะเล่นกับท่านนะผมไม่จะเล่นกับท่านเลม้่ได้ๆๆผมจะเล่นกับทาผมจะนเผมมาแล้วท่าู้ฮู่านนะ ท่านผู้ชมคือเรายอมท่านไม่ได้คือแบบว่าเราโดนปัดหน้าครับคือถ้าเราไม่โดนปัดหน้ายัางไงเราก็ชนะทัางไหนะทัางคือเมื่อกี้ผมโดนปัดหน้าแล้วคนออกแขกเขาก็บังพ่อมาท่านนี่ถ้าถ้าผมเมาจริงๆนะท่านไม่ไหวกับผมหรอก เฮ้ตืครกบสวตื่ก้าวท่ี้ไวรุนทุกคนเลยเยนเดตาก้าสู่ช็อปไวรุนไข่เล็กไปต่อครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาต่อรอบนี้กันครับเทคฝั่งนู้นมันลื่นเราออกเทคฝั่งนี้ดีกว่าแทคฝั่งนี้มันลื่ 감사합다 ขนาดนี้เนี่ยล้มอีกอ่ะคุณล้มท้ายแท็กเยอะมากนะครับอันนี้คือเรื่องจริงคือถ้าผมมาถ่ายหลังแท็กเนี่ยบอกเลยมีแต่ล้มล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 มคลุ้บคลามอย่าชนผมก็พอนะพี่ผมกลัวอย่าชนผมนะพี่โโอ้หพี่มาขนาดนี้ไปต่อกันครับผมไปโอ้อคนโคตรเยอะพี่ผมขอเบียดผมขอลงอยได้ไหมลองก็หาทางลงไปแล้วจะไม่ยุ่งยากมัง รถเก๋ะไปดูนะครับเนียก็รันั้นบทดโอ้โหรุ่นเยอะมากครับโไวรุ่นสอเสื้อเลยครับเพื่อนโอ้โกเกสอดซ่างไ้เล่าอะเราสอด่างได้เล่าฮะเราสอดซางได้เป่าเกเกิ้ลไวรุ่นเมโซะสีเขียว พี่เขียวอยากเล่ากับผมใช่ไหมได้มาเลยพี่ อเราจะพวงมาอะไรจะไมห้วนกลับมาทำไมพี่มาช้าจังคือบางคนเขาบอกว่าพี่ครับไม่ต้องแย่งไม่ต้องพูดเร็วนะครับเพราะว่าไม่มีใครแย่งที่พูดก็ผมเป็นคนพังงาผมพูดเร็วมันก็ปกติอะครับเพื่อนๆเคยได้ยินไหมไปไหนไปเออโอเคไปนครอะไรบ้านนี่โอเคบอครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกติทุกรายท่านผู้มีแก๊ทั้งลายที่รลับชมยิ้มละลายเลยนะเออสวัสดีครับคนเยอะมากไปกันเลยเขาจะเอาแล้าดีดดีดดีดมดีดเละดีดดีช่วยดีดเลยไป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 เล่นอยไปเรื่อยดีมไปเล่นดีมเลย เลีเเเ้ยงดิมดิมสิกันค่ะเรามาลองกันวัยรุ่นรอดิมจะเป็นยังไงออะไรอะเราไปฝัป่งนี้แล้วกันถ้าผมไม่ได้อยู่นี่คือแบบเราพักเลยนะเราพัรพอเลยเรากระจอกเตือนอะไรกันวินวิน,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 น 啊。Oh. ขันละมือเลยคันเร่งท่านอะเอาแรงกว่าน,นี้อีกได้ไหมเอาแบบบินหายบินหายเลยอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับพอแล้วไปอ่าไปเรื่นเดิมอ่ะไอ้แล้วรถไม่หน้าหน้าจะไปเดี๋ยวจะรถเดือดโอโ้โ โอเคนะครับท่านที่ชอบคลิปนี้นะังติดอยืม like, กดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเออเอาเป็นว่าเราลองสดดีไม่ดูแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปลหน้าของเราที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <c oughs>